สวัสดีครับผมท่านผู้ชมพบปะกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับโอ้ได้ห่างหายไปโดนเลยพี่น้อง เปิดหัวคลิปนี้เนาะพี่น้องป้าเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับผมใส่ม่องนะครับใส่ม่อง น้องผู้ใดบ่รู้นะครับพุ่นละตั้งพุ่นละเจ้าของน้องนะครับ ที่เด็ดเลยพี่น้อง จะรอดหลุดแล้วพี่น้องทางพุ่น ใส่ม่องนะครับใส่ม่องหลังจาก มาแต่คนเฟี้ยงนะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศก็ดี ใส่ม่องเอาปลานิ่นปลาตะเพียน
ไม่ว่าน้องมาก็อยากกินอันโรจิมะ
มื้อนี้โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้พุ่นเจ้าของสางเด้อพี่น้องป้อมแป้มเจริญฟาร์มนะครับ นี่ครับผมเดินการเลย ว่าเทียน อยากกินอัน ปลานิ่นซาซิมิสันดอกก็เลยอัน ให้เพิ่นใส่ให้กินสันดอกเพิ่นว่ามีปลานิ่นเพิ่นว่าเด้
เออมาเองมั่นใจ รถว่า รอบว่า
แต่ว่าได้แล้วล่ะพี่น้อง
มันอันพูดถึงฟัง ไปนอน
ไปได้คือบ่นี่
มากัน
ฮะ
เจ้าเอาหลักมาปักให้เนี่ย
ปักจังได
เร็วตากล้องบักเช็ด
เย็ดนะแม่
โอ้ย
บักเสบชิดโอ้ย
เอามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปักให้ข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินไปก่อน หลักอยู่ไส
มาเด้อบักภาคหยองหมด
หลักอยู่ไส
อีผู้ตัวเดียวไปม่วงข่อยเป็นหมดเลยเด้
ให้ข่อยจับไว้ดี
จับไปก่อน
พี่น้องเอ้ยที่เด็ดเลยพี่น้อง
โอ้ยนั่นแหล้วของอยู่ขวางเนาะ เป็นว่างจะขวางยังไงผู้อื่น
<laughs>
ว่างผู้อื่นคือเดี๋ยวจะมันขาดเนี่ย มาวางลงน้ำตำเลย
ฮะตำปันเด้ พี่น้องเอ้ยเสียบแทบมื้อนี้เสียบแทบนำกันเด้อ เจ้าของสวนมาแล้วพี่น้อง เจ้าของสาง
ทางกี่โพนี่
ขี่โพใหญ่บ่นี่ เลี้ยงไปยังแน่นี่
ปลาได้นี่ก็จะมีปลานิ่นครับ ปลานิ่นปลา ตะเพียนครับ ปลาตะเพียนปลาใน
อ๋อปลาในปลานอกก็มีเห็นบ่
ซาบะ
มีแต่ปลาในเด้อพี่น้อง
ซาบะ
ปลาซาบะก็มีปลาต้องโกยบ่
มาเดี๋ยวผมจับม่องให้ครับ
จับแล้วก็มองน้ำมองน้ำเนี่ย เอ้ยมองน้ำ พี่น้องเอ้ยเสมองอยู่นี่คัน ได้ก็ได้เด้อคันบ่ได้ก็บ่ได้เด้อนี่
เดี๋ยวว่าอันท้ายทอดสดเด้อเจะฟังเขาที่หู
ได้สดแล้วครับได้สดแล้ว นี่ครับเบ็ดบ่ถือ ลงมองเลยครับ
ใส่ใส่ได้สดบ่ พี่น้องเอ้ย นี่ช่อง YouTube เด้อ <laughs> หนุ่มมา Channel <laughs> โอ้ยจังได๋ก็ต้องได้กินซาซิมิว่ะ ปลานิ่นแหม่ เอาละละพยายามพยายามไป ได้อยู่นี่
ฮะ ยังว่าสิดึงตัดไปกลางหมดละ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาอย่างนี้หลายหลายเด้ อีหลีครับ มาแต่อันเอาเฟียงลงซั่นดอก หากินข้าว หาเฮ็ดแนวกับแกล้มกับข้าว ฮะ โอ้ย ว่าถอ ข่อยลงบ่ฮอด
มึงเห็นบ่ มองขวางนั่นน่ะ บักปลาเลยนะ
มองขวางเอ้ย
นั่นแหม ไอ้ตัวหนามันน่ะแหม เอาให้แน่ หนุ่มมาร์ค เอาให้แน่จักหน่อยนี่ เร็ว ตัวทดเราดึงอะ
นั่นดิ หลุดแล้ว โอ้ย ไปไปไป พยายาม พยายาม พยายาม
นี่ถือแล้วนี่
ถือแล้วบ่ ใส่ ใส่ โทษ โทษ ยกช่วง
ปลาน้อยมันสิหลุด
ปลาน้อยบ่ เอามาจ้ำข้าวเหนียวอ่อนๆ นี่นะ ไป <laughs> หาใส่มองติ
ตุ่มมันวงกลมนะ
ได้อยู่ดิ เอาละ มา อันนี้มอง เขาเอิ้นว่ามองเท่าใดนี่
มอง 10 เซนครับ
ฮะ 10 เซน
ครับ
ปลา 10 เซนคือยาวแท้
วาย
จังได๋
โอ้ หลายเมตรอยู่นี่
มองอยู่นี่ตา 10 เซนเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งโตปลา พุ้น ด้วยการอยู่ดิ มาเด้อ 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 โอ้ มายกขึ้นเบิ่งแหน่ ปลาทางพี่แม่ ตัวใหญ่แม่ ดิ้นทัดทัดทัดแม่ มื้อแลงเนี่ยเบิ่งแท้
บ่ต้องห่วงครับ ปลาตะเพียนใส่ประมาณ 7 ขีดครับ 8 ขีดครับ
มา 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 ทวดมันยกเบิ่งก่อนนะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำแน่นี่ เราถ่าเบิ่งโดนเหรอ
ปลาตะเพียนใหญ่นะ
ฮะ นี่ล่ะหม่องมันอยู่นี่ล่ะ มันถืกแท้ละ คันหม่องบ่อยู่นี่บ่ถืกตัว
โชว์พี่น้องเบิ่งนะครับว่าปลาตะเพียนนะครับ หลัง
โอ้ พี่น้อง เอาแล้ว วางมองใส่ลงอยู่บัดนี้ ปลาโดดข้ามมอง โดดบ่หวิด <laughs> ติดมองมา
ถ้าหากว่าน้องนั้นมีใจก็ยกข้างซ้ายหนึ่งที อยากได้ความรักดีๆ ยกขวาอีกทีรักกัน โอ้
เสียงเดียวเนาะ ได้อยู่นี่
เห็นว่าบ้านนี่
เอา คือหลุดเหรอ โอ้ย อย่าว่า โอ้ย อย่าว่าหลุด
บ่หลุด บ่หลุด
ตึ๊ดๆ วะ
เอ้า อย่าว่าหลุด
บ่แม่นอยู่อันทางพี้ติ นี่ๆๆ เอาติ
โอ้ พี่ครับ ตอนนี้อยู่แถวโคกสี
โอ้ หลุดเด้นี่ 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 หลุด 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 มันบ่ต่ำปานนั้น
แม่นๆ
ไป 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 ขึ้นมา โอ้ เดี๋ยวๆ เจ็ด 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 เอามานี่ เอาแล้ว เอาแล้วนี่ ถังมา ถังมา อุ๊บ เอาตัว อู้ ได้อยู่เด้
อย่าว่าหลุดอีกเด้อ
ได้อยู่ ได้อยู่นั่น เออ โอ้ย จด โอ้ย สองตัว สองตัว โอ้ย หลุดอีกแล้ว
โอ้ วิ่งมานะ
โอ้ย หลุดอีกแล้วพี่น้อง สองตัวมั้งหั่น
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ตัวเก่าบ่จัก โอ้โห
ปลาแล้วครับ สุกี้ สุกี้ ตัวสามเดียว ได้ปลาตะเพียนครับผม
ปลา
เดี๋ยวถ้าเมาเหล้าแล้วสิเปิดแมตช์ตกปลาครับ
ปลาได้อยู่นี่ หลุดอีกซะเนาะ ควายเนาะ
ค่าขั้น ค่าขั้นก็ประมาณ
โอ้ย หลุดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ ไม่ได้กินของเนาะในมื้อนี้เนาะ
เอาวิ่งมาซะเอา
เซ็งเด้วะ
ได้แท้ได้แล้วเนาะ
ป๊าด ว่าหั่นแหม่ พูน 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 ดึงอยู่ตรงกลางพุ่นน่ะ
เอาถังไว้นำ เอาถังไว้นำ
ป๊าด พุ่นแม่หม่องกลาง ป๊าด โยมลงอย่างแฮงเลยวะ ไป ไป ไปเลย ไปเลย โอ้ย ยกโชว์พี่น้องแหน่ พี่น้องอย่าเบิ่งแหม่ ท่านได้อีกตัวอยู่
มันจะมาเต้นออกจากถังบ่
เฮ้ย เอารถ โอ้ ได้อยู่เด้ นี่หม่องกลางนี่ โทษ นี่ละนี่ มาเยอะ มาเยอะ
ปลาไว้ก็ประมาณบ่โดนหรอกครับ
โอ้ ผาเอ้ย ย้อนแสงมา มืดตึบเลย ไปอีก ไปอีก ไปอีก
มันคิดท้ายโลดแม่แมว
ดังแท้มื้อนี้ ทดมึง ดังไฟจี่ปลา โอ้ พุ่นน่ะ เฮ้ย เขียวเลยวะ พี่น้อง ป๊าดโถ ได้อยู่เด้
โอ้ ถังน้ำเตรียมถังเลย
เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งทางอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ